สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Anern ครับ ของคุณสมพานจังหวัดชลบุรีครับ ส่งมาสามตัวครับ ตัวนี้ตัวที่สาม ก็เสียคล้ายๆกันนะครับ เสียในภาค ดี ซี to ดี ซี ดี ซี to เอ ซี ครับ เปลี่ยนอะไรไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบพร้อมๆกันนะครับ การที่จะใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ จะให้มันทนครับก็ต้องตั้งค่าให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่เราใช้ ลำดับการเปิดใช้งานครับ อุปกรณ์ที่ใช้ร่วมก็ต้องมีมาตรฐานสำคัญที่สุดก็คือสายแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่ใช้ร่วมนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟตก็ต้องดูด้วยนะครับว่า บี เอ็ม เอส สามารถจ่าย discharge ไฟได้ที่กี่แอมป์นะครับ เอาละเดี๋ยวผมมา เริ่มทดสอบกันนะครับ โดยการจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลยนะครับ เป็นอันดับแรก ดูแรงดันของแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสี่ โวลต์ ตัววัดมิเตอร์แรงดันของแบตเตอรี่นี้นะครับ ผมเอาไว้ด้านหลังของ บี เอ็ม เอส นะครับนะบางคนเอาสายมิเตอร์ตัวนี้ครับ วัดที่ขั้วแบต เวลา บี เอ็ม เอส ตัดเราจะไม่รู้นะครับ ถ้าเราอยู่ด้านหลัง บี เอ็ม เอส เราจะรู้เลยครับ จ่ายไฟเข้าเครื่องนะครับ ดูขั้วอะไรถูกต้องครับ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ จ่ายเข้ามาครับ ถ้า บี เอ็ม เอส ไม่ตัดแรงดันก็จะยังคง เท่าเดิมนะครับ ผมเปิดสวิตช์ power เลย ได้ยินเสียงเตือนแล้วครับ มีไฟจ่ายออกมา สองร้อยสามสิบ โวลต์ครับ ผมต่อด้าน เอ ซี in เอ ซี out แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ในช่องเดียวกันเลยนะครับ ก็ดูให้ถูกต้องด้วยนะครับ ว่าเขาให้ต่อยังไง มีสายดินนะครับ ผมไม่ได้ต่อนะครับ มี L มี N L N นะครับ แล้วก็บวกลบ สวิตช์ power อยู่ด้านใต้นี้นะครับ หน้าจอก็จะเป็นตระกูลฟ้าขาวนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบนี้ จะเห็นว่าตอนนี้ครับมีไฟจากแบตเตอรี่ เข้าเครื่องนะครับ แปลงออกมาเป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์ครับ ไปดูการตั้งค่ากันก่อนครับ เครื่องนี้สามารถขนานกันได้นะครับ จะใช้งานแบบสามเฟส หรือว่าจะใช้งานขนานเครื่องนะครับ เพื่อเพิ่มกำลังวัตต์ก็ได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่ากระแสนะครับ เป็นทศนิยมได้เลยนะครับ นะถ้าเป็นรุ่นอื่นๆก็จะเป็น สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ครับ อันนี้เราจะตั้ง สี่สิบห้า ก็ได้นะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งร้อย นะครับ ให้ตั้งที่ สามสิบ แบตเตอรี่ สองร้อย ให้ตั้งที่ สี่สิบ ครับ แบตเตอรี่ สามร้อย ให้ตั้งที่ ห้าสิบ ตั้งค่าให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ มี Saving Mode ด้วยชนิดแบต เมนูนี้นะครับ เมนูที่ สิบสอง ถ้ามีไฟฟ้าเข้าร่วมนะครับ จะตัดไปไปใช้การไฟฟ้าเมื่อแบตเตอรี่ต่ำ จนถึงค่าที่เราตั้งไว้นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ สี่สิบแปด เมื่อใช้ไปเรื่อยๆนะครับ แบตเตอรี่ต่ำจนถึง สี่สิบแปด ให้บายพาสการไฟฟ้าเลย เช้ามานะครับ ถ้ามีการชาร์จแบตเตอรี่แรงดันแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าตั้งเป็น full แบบนี้ต้องรอแบตเต็มก่อนนะครับ แบตเต็มให้เท่ากับ เมนูที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ผมไม่รอครับ จะตั้งค่าใหม่เลย ตั้งได้ตั้งแต่ ห้าสิบ จนถึง ห้าสิบสอง โวลต์ครับ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า แล้วแต่ครับ การเริ่มต้น ห้าสิบเอ็ด จะพอดีเลยนะครับ อย่าให้มันไปใกล้กับเมนู สิบสอง เมนู สิบสอง เราตั้ง สี่สิบแปด เมนู สิบสาม ให้ตั้งห่างๆกันนิดนึงครับ เพราะว่า ในขณะที่มีโหลดครับ แรงดันมันต่ำ ไปแตะเมนู สิบสอง แล้ว แต่พอ มันบายพาสการไฟฟ้าครับ แบตเตอรี่มันไม่มีโหลดแรงดันมันจะเด้งขึ้นมาครับ อาจจะมาแตะเมนู สิบสาม ก็ได้นะครับ ถ้าใกล้เคียงกันเกินครับ มันก็จะสลับไปมาไปมาทั้งคืนนะครับ หลายคนคงเจอปัญหา อันนี้เป็นเสียงปุ่มกดนะครับ เลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ แสดงค่าหน้าจอจะตั้งแบบนี้ ไฟหน้าจอ Overload Bypass ครับ นี่แรงดันชาร์จครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ผมก็จะตั้งไว้ที่ ห้าสิบหกจุดห้า เมนู ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นโวลต์ลอยนะครับ เวลามีการชาร์จก็จะเต็มเมนูนี้นะครับ ผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า นี่ครับ เมนู ยี่สิบแปด ครับ เป็นการตั้งค่าขนาดเครื่อง ถ้าใช้เครื่องเดียวๆก็ตั้งเป็นซิงเกิลครับ เวลาจะตั้งค่าขนาดเครื่องนะครับ อย่าเพิ่งเปิดสวิตช์ power ครับ ให้จ่ายไฟ เอ ซี in เข้าเครื่องนะครับ แล้วก็ไปตั้งค่า ไม่งั้นมันจะตั้งค่าไม่ได้ครับ ส่วนเมนู ยี่สิบเก้า นะครับ ก็คือต่ำตัด shutdown ผมจะตั้งให้ต่ำกว่าเมนู สิบสอง อยู่นิดนึง เมนู ยี่สิบแปด ที่ว่าเมื่อกี้นะครับ อันนี้มันตั้งค่าเป็นซิงเกิลอยู่ ถ้าเครื่องมันเปิดอยู่ครับ มันจะตั้งค่าไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ ผมผมกด save ไม่ได้เลย นะครับ จะเปลี่ยนเป็นขนาดเครื่องก็ต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็จ่าย เอ ซี in หน้าจอติดถึงจะตั้งค่าได้นะครับ ด้านหลังๆก็ไม่มีอะไรนะครับ เมนูที่ สามสิบเอ็ด อ๋อเมนูไม่เหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ ไปอยู่ที่เมนู สามสิบสี่ เนี่ยเป็นการตั้งค่า Equalization นะครับ เกี่ยวกับการ balance แบตเตอรี่ ส่วนมากผมจะตั้งเท่ากับโวลต์ลอยนะครับ ถ้ามันตั้งไม่ได้ก็ให้ตั้งเท่ากับแรงดันชาร์จครับนี่ เอาละตอนนี้ตั้งค่าถูกต้องแล้วนะครับ ผมจะทดสอบโหลดนิดหน่อยนะครับ กดดูหน้านี้ที่แสดงวัตต์โหลดใช้งาน ทดสอบโหลดที่ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ เป็นกระแสแบตเตอรี่ที่ สิบ แอมป์ เครื่องนี้ใช้อะไร ในฝั่ง ดี ซี to ดี ซี นะครับ ใช้เป็นเบอร์เดิมครับ ส่วน ไอ จี บี ที เราใช้เบอร์ใหญ่ นี่ก็จะทดสอบให้รู้ว่าเครื่องมันใช้งานได้ก็พอนะครับ ผมทดสอบโหลดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ เครื่องแสดงที่ สองพัน ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ที่ สี่สิบ แอมป์ จะจ่ายไฟ เอ ซี in เข้าด้วยนะครับ ไฟ เอ ซี in จะมารออยู่เฉยๆนะครับ แล้วก็จะจ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ ดูครับ เมื่อแผงทำงานการกินกระแสลดลงครับ ลดลงไปแล้วเหลือ หนึ่ง แอมป์ ไฟแผงเพิ่มโผล่มาแล้วครับ อยู่หน้าไหนก็ตามนะครับ ถ้าหลงครับให้กดปุ่ม อี เอส ซี จะมาหน้าแรกครับ ตอนนี้พัดลมเร่งแล้วครับ มันจะใช้ไฟจากแผงครับ จ่ายให้โหลดก่อนเลยครับ ตอนนี้ใช้โหลดที่ สองพัน เหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ ไฟจากแผงมาที่ เก้า แอมป์ ไฟจากแผงมาที่ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย เลยครับ ครับ ก็ยังเหลือชาร์จอยู่นะครับที่ สามสิบสอง แอมป์ เพราะว่าเรา limit กระแสชาร์จไว้ที่ สี่สิบ เดี๋ยวผมลองลดเหลือสัก ยี่สิบ นะครับ ทดสอบให้ดูนะครับว่าระบบ charger ใช้งานได้นะครับ ผมลด ยี่สิบ มันก็จะชาร์จที่ ยี่สิบ เห็นไหมครับ ไฟของแผงก็จะลดลงนะครับ ยี่สิบ ก็เทียบเท่ากับ หนึ่งพัน วัตต์ จ่ายให้โหลด สองพัน เหลือ หนึ่งพัน ชาร์จลงแบตเตอรี่ ครับ ไฟจากแผงลดลงเหลือ เจ็ด แอมป์ มีมา สามพัน วัตต์ ดูการทำงานได้ครับ ถ้าลูกศรชี้ลงแบตแปลว่าชาร์จแบตครับ ถ้าลูกศรชี้ออกจากแบตแปลว่าใช้แบต ไฟแผงมาได้ที่ สองพันเจ็ดร้อย ครับ กับโหลด สองพัน ผมลองเพิ่มโหลดเข้าไปอีกนิดครับ โหลดที่ สองพันห้าร้อย ไปจากแผงมาได้ สองพันเจ็ดร้อย ก็เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่ นะเหลือชาร์จอยู่ที่ สองถึงสาม แอมป์ เดี๋ยวดูที่ลูกศรนะครับ ถ้าผมเพิ่มโหลดครับ ไฟแผงมันจะไม่พอครับ ลูกศรมันจะชี้ออกจากแบตเตอรี่ ผมเพิ่มไปอีก ห้าร้อย ครับ นี่ ครับ อย่างที่บอกครับ ไฟแผงมาได้ที่ สองพันแปดร้อย ใช้โหลด สองพันเก้าร้อย มันไม่พอครับ ก็เลยดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปอีก สาม แอมป์ ก็ถือว่านิดหน่อยครับ ถ้าแบบนี้ใช้ไปเรื่อยๆ แบตหมดครับ ถึงว่าถึงแผงจะจ่ายพอก็ตามครับ แต่มันไม่เหลือชาร์จครับ ดูจากลูกศร ถ้าผมลดโหลดมันก็จะเหลือชาร์จ แบบนี้แหละครับ การทำงานของมัน ถือว่า กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ พร้อมที่จะจัดส่งคุณลูกค้า คลิปนี้ทดสอบให้ดูเท่านี้ละกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ